เพิ่นแซวเนาะเพิ่นแซวว่าถือหวยไปจักเนาะ เนาะถือหวยก็ดีเนาะครับเนาะนี่ ถ่ายเนาะ FC ได้ดูรอบๆต้นเลยเนาะ ต้นใหญ่อีหลีเนาะ มันอาจจะเป็นสองต้นเนาะ ต้นหนึ่งอาจไปทางนี้เนาะนี่ เนาะ นี่มันเป็นแบบแปลกๆเลย นี่ต้นหนึ่งสิอาจจะเป็นต้นหนึ่งนั่นต้น มันปิดกันอยู่ตรงนี้ นี่ คล้ายๆเลยเนาะ อาจจะเป็นแฝดเนาะ ต้นคำแฝดอันนี้ ใครบ่เคยเห็นก็ ตรงนี้แหละครับ หาดชมดาวเนาะครับเนาะตรงนี้ มันคล้ายๆ ฝาแฝดเลยเนาะเกิดขึ้นมาเนี่ย โอ้ ผมเคยเห็นนี่ต้นคำฝาแฝดเนาะครับ ผู้ใดมาหาชมดาวก็มาดูได้นะครับเด้อ ตรงนี้ละ เนาะ นะครับ
กำลังใหญ่บ่
นี่
กำลังไว้
เนาะเลี้ยง
กำลังไว้
โอ้มันร้อนทำไมพ่อใหญ่มันก็ซื้อน้ำกินแล้ว
อึ๊บ
นะเป็นบ่ได้ร้านกันนะ ตอนยายเขาพาใหม่อีก
ยังไม่ได้เลี้ยงระวังนะเนาะเดิน มีเคล็ดลับยังบ่เลี้ยงนี่ บ่มีเคล็ดลับว่าแต่มันลงได้เนาะ อ๋อ เดี๋ยวว่ามีเคล็ดลับอย่างใดอย่างใดอย่างดี เดี๋ยวว่าใส่คาถามนต์ดำน้ำมันจังอยู่ บ่เนาะ เดี๋ยวว่าเล่นเรื่องของเล่นเรื่องในสารพัดจังสิอยู่ แสดงว่า บ่มีเคล็ดลับหยังเนาะ ว่าได้ลงได้ตัวได้ลงได้ส่องได้ได้นะเนาะ ได้ลงได้ก็เลี้ยงลงไป โอ้ยยอมรับ ทั้งแดดทั้งนี่เนาะ เดือนก่อนๆไปเดือนก่อนๆแดดคักมา เหนียวลาย บ่ธรรมดาใส่มีดบ่จ้อนี่บ่ได้ ต้องใส่มีดเจาะ มันเหนียวว่าซั่น
ขามันเหนียวเด้ ปีเศร้าปีเสย
เออ เนาะ นี่ มันเป็นผากนาอยู่เนาะประมาณเส้น มิล2 มิล3 มิลมั้งนี่เนาะ เป็นผา พอน้ำไหลมันก็สิไหลมานี่เนาะไหลลงมานี่ลงมานี่ก็เหมือนเฮามุงราคาเนาะ ผามันก็หนาอยู่เนาะ นี่นะ ข้างบนคือกันเนาะ ข้างบนตอนนั้นเพิ่นก็ ตอกคือกันเนาะ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน มื้อนี้สิพา FC มาดูคลิปอาจสิแปลกแน่เนาะคลิปนี้ บ่ได้พาไปขึ้นเขา ปีนเขา บ่ได้พาไปดูแก่งดูเกาะเนาะครับ แต่ก็มาริมโขงคือเก่า แต่ว่าสิพา FC มาดูอีก มาดูงานอีกแบบหนึ่งเนาะ คือว่าก็สงสัยมานานแล้วครับ FC เคยสงสัยบ่นี่เนาะ นี่ แนวนี้ เพิ่นเลี้ยงไว้แนวนี้เนาะ เป็นหยังมันคือบ่ไหลลงเนาะ เลี้ยงจั่งใดคือบ่ไหลลง มื้อนี้สิพา FC มาดูเนาะครับเนาะ อาจสิแปลกแน่เนาะ บ่ได้พาไปเที่ยวมื้อนี้ แต่สิพามาดูว่าเป็นหยังมันจะบ่ไหลลง บ่ลื่น บ่ไหลลงไปนี่เนาะ เป็นท่าเป็นอันนี้เนาะ เพิ่นเอาหินมาเรียงไว้ เรียงแนวใดเนาะครับ คือบ่ไหลลงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไป นี่ครับ นี่ ทีมงานเพิ่นเนาะ เรียงหิน เพิ่นเรียงหินอยู่ตรงนี้แล้วนี่นะครับ เดี๋ยวสิพา FC ลงไปดูเนาะ ตรงนี้ เพิ่นกำลังเรียงไว้พอดีเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้เรียงอยู่เนาะ เพิ่นยังเตรียมงานอย่างอื่นอยู่ เดี๋ยวสิพา FC ลงไปดูเนาะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาทรายเอาหยังลงไปเลยเนาะ เอาทรายลงไป แล้วก็ข้างล่างนั่นเพิ่นกำลังเรียงเนาะ กำลังเรียงหินทางโน่นล่ะ เดี๋ยวสิพา FC ลงไปดูเนาะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดมันคือบ่ไหลลง ทรายมันคือบ่ไหลไปเบิดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยเนาะครับเนาะ นี่ FC ดูนี่เนาะ เพิ่นเอามาเฮ็ดหยัง เดี๋ยวสิพา FC ไปดูเนาะ ก็เป็น เนี่ย มันเป็นผ้าสังเคราะห์เนาะ ใยสังเคราะห์ ที่เพิ่นเอามาใส่ในการเรียงหินเนาะครับ เดี๋ยวสิพา FC ไปดูว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะ ตอนนี้ ช่วงนี้เพิ่นก็กำลังเอาทรายลงไปทำเป็นขันเป็นขันเนาะ ก่อนสิเรียง เนี่ย มันเป็นผ้าสังเคราะห์เนาะ เพิ่นเอามา แล้วก็นี่ เป็นตะแกรงเนาะ ตะแกรง เพิ่นก็ว่าเป็นลวดเป็นหยังธรรมดาเนาะ ลวด หลายอยู่เนาะ เป็นลวดเป็นอันนี้เนาะ เดี๋ยวสิพา FC ไปดูว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดหยังนี่เนาะ เดี๋ยวสิลงไปละทางริมโขงพุ้นเนาะ ตรงนี้ ทางนี้ครับ ตอนนี้แมคโครกำลังทำงานอยู่เนาะ ทีมงานเพิ่น นั่งรอกำลังรอทีมงานเพิ่นทางนั้นนั่งรอทางนั้น นี่ครับ มันกำลังทำเป็นขันเป็นขันไว้ครับ โน่นแหละ สิพา FC ลงไปโน่นแหละครับ ไปดูขั้นตอนการทำตอนก่อนที่เลียงหินเนาะครับว่า เลียงจะได้คือบ่ลื่นบ่ไหลบ่พังทลายง่ายเนาะ เดี๋ยวสิพา FC ไปดูเนาะครับตอนนี้เพิ่นก็ รดน้ำนำเนาะ เพื่อให้มันแจบมันแหนนลงไปแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วสิพาสิเดินไปข้างนั้นแหละครับ ไป ทำไว้นี่เป็นหยังมันคือบ่ พังบ่ทลายลงมาเนาะเวลาน้ำโขงมันแห้งๆมันไหลเนาะ แต่ว่ามันก็ บ่พังลงมา มันก็บ่ได้ ต่ำแน่หน่อย สูงอยู่เด้ เนาะ พา FC ไปดูนู่นแหละครับ ดูตั้งแต่ขั้นแรกนะเนาะ ขั้นตรง ที่ปูพื้นนี่เนาะ เพิ่นเอาหยังปู ตอนนี้รถเพิ่นกำลังทำงานอยู่เนาะมันก็ฉีดน้ำให้ มันเปียกมันจะได้ แน่นๆเนาะ ถ้ามันบ่แน่นถ้ามันทรายมันแห้งมันก็จะ บ่แน่น เต็มที่มันก็เลยฉีดน้ำนำเนาะ ฉีดน้ำพร้อม นี่ครับตรงนี้เนาะ ตรงพื้นเลยเนาะ FC ดูดิ ทางยาง ดูทางยาง ฝุ่นขนาดเนาะนี่ เนาะนี่ ไปซีมาตรงนี้เนาะ ตะแกรงอะเนาะที่เขาเห็นข้างบนน่ะ ก็มาตรงนี้ นี่เนาะครับ ก้อนหิน ที่เพิ่นเสียวขึ้นไปวางเนาะ ไปวาง แต่เพิ่นบ่ได้ไว้ตรงนี้เนาะเพิ่นเอามากองไว้ซื่อๆเนาะเพิ่นจะมาขึ้นมาตรงนี้ เนาะ ว่าสิมาดูใกล้ๆเนาะครับ จะได้หายสงสัยว่า มันเป็นหยังมันคือบ่ ไหลบ่สุดบ่พังบ่ โดนกัดเซาะอีกเนาะ นี่ครับ ตะแกรงนะเนาะ แกงที่เราเห็นแหละเนาะ นี่แหละครับ ตรงพื้นนี่ ก็สิเฮ็ดเป็นช่องไว้เนาะเป็นช่อง รูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเนาะ นี่ ถึงตรงนี้เนาะ ถึงข้างบนตรงนี้ ก็ไปนี่เนาะ ก็สิทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนาะ พื้น หมายว่าเป็นพื้นเนาะ รองพื้นเนาะ ว่าง่ายๆ แล้วก็สิเอาดินหินมาใส่นี่เนาะครับ นี่เนาะ เอาหิน เอาหยังมาใส่มาวางไว้แนวนี้เนาะ วางไว้แนวนี้ อันนี้มันก็สิเป็นขอบพอดีเนาะ หินลงไปนี่แล้วมันก็สิบ่ไหลไปไสเนาะ บาดนี้น้ำเซาะไปมันก็ติด ติดนี่ไว้เนาะ นี่ล่ะ ขั้นแรกนี่ ขั้นแรกขั้นพื้นเนาะ มันก็สิทำไปเรื่อยๆ จังซี้เนาะ ทำไปเรื่อยๆ แต่ว่าบ่ได้เอาหยังมาถม บ่ได้เอาดินมาถมเนาะ เพราะว่าปล่อยไว้แนวนี้ เรียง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 ไว้กันแนวนี้ เพราะว่าหน้าน้ำมา พอมีหน้าน้ำมันมา มันก็สิพัดเอาดินมาถมเองเนาะ มันก็สิทำไปเรื่อยๆ เนาะ ตรงนี้ รองพื้น มันก็สิบ่ให้ดินมันทรุดลงไปเนาะ บ่ให้ดินทรุดลงไปอีก เพราะว่ามันมีหินอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ขั้นที่สองก็ตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวพาเอฟซีขึ้นไปดูตรงนั้นเนาะ ขั้นที่สองก็สิเรียงเข้าไปนั่นล่ะ ก่อนสิเรียงหิน ก็สิมีผ้าสังเคราะห์เนาะ ที่เฮาดูเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวพาเอฟซีขึ้นไปดูใกล้ๆ เนาะครับ นี่ครับ พาเอฟซีมาดูสดๆ เลยเนาะ กำลังทำอยู่ตอนนี้ แมคโครกำลังทำงานอยู่เนาะ นี่ไปทางนี้เนาะ อันตรายอยู่เลยเนาะ นี่แหละ เอฟซีมาดูตรงนี้เนาะ นี่ ที่เฮาว่าเนาะ เป็นผ้าสังเคราะห์เนาะ นี่ เป็นกะ มันก็เป็นขนแน่อยู่เนาะผ้านี่ แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นใยสังเคราะห์เนาะ มันสิบ่เปื่อยเนาะ เพราะว่าเวลาโดนน้ำเนาะ เพิ่นก็สิมาปูอีกชั้นหนึ่งนี่เนาะ ก่อนสิเอาหินมาวางนี่ ก็ต้องปูผ้าอีกนี่ เพิ่นก็สิปูไปเรื่อยเนาะ ปูขึ้นไปจนสุดพู้นแหละ สุดข้างบนพู้นแหละเนาะ พอปูผ้ามันก็สิปูไปเรื่อยๆ แหละครับ เนี่ย ปูไปตามแนวนี่เนาะ พอปูผ้าแล้วก็นี่แหละครับ เอาหินนี่มาวางเนาะ มาวาง หินมาวางนี่เนาะ เพราะว่ากันบ่ให้น้ำมันเซาะทรายเนาะ นี่ก็ โคกำลังทำอยู่ข้างบนนั่นเนาะ ว่าสิซ้ำเป็นขั้นบันไดเนาะคล้ายๆ ทำเป็นขั้นบันไดไว้แล้วก็ สิวางหิน ซ้อนกันขึ้นมาเนาะ ใส่ผ้ามีอยู่ สองอย่างนี่แหละเนาะ มาตรงนี้ เจ้าหินนี่วาง วาง วาง วางไปเรื่อยเนาะจนสุดไปแล้วครับ นี่ล่ะถามข้อมูลจากเพิ่นเมื่อกี้นี้เนาะจากช่างเพิ่นเมื่อกี้ เพิ่นว่าเอาผ้ามาปิดไว้บ่ให้ทรายมันไหลลงเนาะ ไอ้ผ้านี่ มันบ่ละลายง่ายว่าซั่น มันบ่ละลายน้ำเนาะจักแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสินานจักปีเนาะอย่างน้อยๆ20 ปีเพิ่นว่า ถ้ามันบ่ขาดก่อน ถ้ามีไผไป ทำให้มันขาดเนาะไปตัดไปเจาะมันเนาะ ว่าน้ำ ไปเรื่อยเพราะน้ำมันไหลมันสิไหลมาตามผานี่ ไหลลงไปดีนะ มันก็ทรายก็สิอยู่ข้างล่างคือเก่าเนาะทรายมันสิบ่ไปไส นี่ครับ สงสัยมานานแล้วเนาะว่า เพิ่นเฮ็ดจั่งใดมันคือบ่ไหลบ่พังทลายลงมาเนาะ เพิ่นเลี้ยงไว้แนวนี้ เห็นเจ้าผ้ามาปูไว้เนาะเดี๋ยว รอดูว่าเพิ่นสิปู เดี๋ยวนี้บ่ฮู้จั่งใดเนาะเดี๋ยวสิพา FC รอดูเนาะเพิ่นปูแนวใดมันเป็นผ้าสังเคราะห์เนาะเพิ่นว่าเป็นใยสังเคราะห์นะ มันสิบ่ละลายน้ำเนาะ แต่อันนี้มันนั่นน่ะเนาะมันไหลมาจากสันโขงน่ะเนาะน้ำโขงแต่ละ มาชนตรงนี้พอดีเนาะนี่ ก็สิกัดเซาะเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับนี่ตรงนี้ แต่ก่อนเพิ่นว่าผู้เพิ่นอยู่ในนี่เนาะเพิ่นว่าแต่ก่อน มันอยู่พุ่นแล้วเพิ่นว่า อาหินไอ้ ฝั่งน่ะเนาะ ว่าแต่ก่อนมันอยู่พุ่นอยู่ประมาณเขตพุ่นแล้วเนาะเพิ่นว่า ตอนนี้มันเซาะเข้ามา มาตั้งไกลเนาะมันถึงต้นมะขามนี่เนาะ ต้นขามต้นนี้ก็เพิ่นว่า ประมาณ200 ปีขึ้นเนาะต้นขามต้นใหญ่อยู่ดีเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปสิถ่าย FC ดูใกล้ๆเนาะต้นขามต้นนี้ แต่ช่วงนี้ก็บ่ค่อยแดดปานใดเนาะก็อาจสิมืดๆนี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเลี้ยงผ้าเนาะ ผ้านี่ก็มันก็น่าสินานขาดอยู่เด้เนาะ ดูตั้งแต่ไอ้ตัวนั้นแมคโครมันลงมามันยังบ่ขาดเลย น่าสินานขาดอยู่เนาะ แต่ทีมงานเพิ่นก็กำลังจัดอยู่เนาะ เพิ่นก็สิจับซ้อนแบบคล้ายๆเฮามุงหญ้าหลังคามุงหลังคาเนาะ ตัวบนก็ซ้อนตัวล่างตัวบนก็เอา ไว้ข้างบนเนาะ ว่าน้ำมันไหลมันสิไหลเลยเนาะไหลลอดหินลงไปนี่เนาะ ไหลลอดหินลงไปทรายข้างล่างนี่มันก็ สิบ่ไหลลงไปนำ ตอนนี้กำลังรอหัวหน้าอยู่ ตอนนี้ผมกำลังเรียกอยู่เนาะ
ก็กิ่งข้างไปกัน เอากิ่งข้างข้างกิ่งข้างเรื่อง กิ่งข้างเข้าพี่ครับให้มันขึ้น เดี๋ยวมันเล็กจะเป็นสันเลย
โอ้เพิ่นหาหลักมาตอกไว้เนาะ ใส่หลักตอกเอาบ่โอ้น้ำมันไหลมันก็สิไหลลงมานี่เนาะมันก็บ่ได้ไหลซ้ายไป
แม่น
เออเนาะ นี่นะ ซ้ายก็อยู่คือเก่าบัด
มีผู้ใดเฮ็ดมัน10 ปี20 ปีมันยังอยู่ได้ด้วยป่า
เออ แสดงว่ามันเติบเลยเนาะอันนั้นแมคโครเคลียร์มันยังบ่ขาดเลย ตอกเนาะ ตอก
นั่นนี่ตัวน่ะ
บ่อยมันลื่นบ่อยมันไหลลงเนาะตอกไว้
แล้วเนี่ยมันลากไป
ต้องใส่มีดเจาะเนาะแสดงว่ามัน
มันเหนียวเลย
มันเหนียวเนาะโอ้ เหนียวหลาย บ่ธรรมดาใส่มีดบ่เจาะนี่บ่ได้
จะได้
ต้องใส่มีดเจาะ มันเหนียวว่าซั่น
ขามันเหนียวดิ10 ปี20 ปีเสย
เออ เนาะ นี่ มันเป็นผากนาอยู่เนาะประมาณเส้น มิล2 มิล3 มิลมั้งนี่เนาะ เป็นผา พอน้ำไหลมันก็สิไหลมานี่เนาะไหลลงมานี่ลงมานี่ก็เหมือนเฮามุงราคาเนาะ มันก็หนาอยู่เนาะ นี่นะ ข้างบนคือกันเนาะ ข้างบนตอนนั้นเพิ่นก็ ตอกคือกันเนาะ อันนี้ก็ได้ฮู้แล้วเนาะครับเนาะ บางคนอาจจะยังบ่ฮู้ ตัวคนมาถ่ายก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับ ก็สิฮู้มื้อนี้นี่ล่ะ สงสัยมานานแล้วเป็นหยังมันจะบ่ไหลบ่พังทลายลงเนาะ ตอนนั้นก็ตอนเพิ่นเลี้ยงมาแล้วเนาะตรงนั้น ก็สิอยู่จังซั่นล่ะครับ ไปก็ไหลไปเรื่อยๆเนาะ ก็สิทำค่อยคุปีเนาะครับเนาะพอน้ำมันขึ้นมาแล้วก็หยุดก่อน แต่ถ้าวางใดมันทำไหนก็สิทำไปเรื่อยๆเพิ่นว่าทำไปเรื่อยๆจนกว่าสิถึงนั่นล่ะ ไปถึงที่ทำมาข้างนั้นน่ะเนาะ ที่ทำมาจากปากแซงน่ะเนาะก็สิมาประจบกันพอดีเนาะครับแต่ละข้าง แต่ละบอนก็สิรับช่วงไปเรื่อยๆเนาะครับ มันเหนียวอะเนาะแมคโครมันอันนี้ลงมันก็ยัง บ่ทะลุเลย พนักงานเพิ่นกำลังทำอยู่เนาะ พนักงานนี่ก็ทรหดขนาดนั้น บ่ทรหดนี่ เอาแน่อยู่ได้ เนาะ นะครับ ทำไปเรื่อยๆเนาะ นั่นแหละ ตามแมคโครไปเลยเนาะ ตามแมคโครไปแล้วจนสุดผาไปเลยมัน ก็สิเริ่มสั้นนี้อีกเนาะ แล้วก็สั้นต่อไปอีก จนกว่าสิถึงฝั่งเลยครับ นี่เนาะถือโอกาสสี่ได้ดูเลยเนาะนี่ต้นข้ามต้นนี้200กว่าปีเพิ่นว่า200ขึ้นเพิ่นว่า ต้นนี้ต้นใหญ่อยู่ดีเนาะนี่ เนาะ ต้นนี้ก็เลี้ยงไป ปูไปถึงนั่นแล้วเนาะบัดนี้ก็สิ กลับมา เลี้ยงหินข้างล่างเนาะเพิ่นว่าเนาะ นี่เนาะ นี่นะครับ โน่นนะครับลงไปเลี้ยง เนาะ บ่ได้แหนนเนาะเพิ่งเอามา เลี้ยงไว้ก็ เดินลงไปมันอาจสิบ่แหนนเนาะ ระวังหัวทิ่มนะ ยังพลิกได้อยู่เนาะ ลงมาเลี้ยงไว้นั่นเพิ่นว่าเนาะ
กำลังไงบ่
นี่
ร่างไว้
เนาะเลี้ยง
ร่างไว้
เขาบอกว่ามันร้อนทำไมพ่อใหญ่มันก็ซื้อน้ำกินแล้ว
ว่า
อึ๊บ
นะเป็นบ่ได้ร้านก็ได้ ตอนยายเขาพามาอีก
ยังไม่ได้เลี้ยงระวังนะเนาะเดิน
มาแล้ว ฝากมาแล้ว
มีเคล็ดลับหยังบ่เลี้ยงนี่ บ่มีเคล็ดลับว่าแต่มันลงได้เนาะ อ๋อ เดี๋ยวว่ามีเคล็ดลับอย่างใดอย่างใดอย่างดี เดี๋ยวว่าใส่คาถามนต์ดำน้ำมันจังอยู่ บ่เนาะ เดี๋ยวว่าเล่นเรื่องของเล่นเรื่องในสารพัดจังสิอยู่ แสดงว่า บ่มีเคล็ดลับหยังเนาะ ว่าได้ลงได้ตัวได้ลงได้ส่องได้ได้นะเนาะ ได้ลงได้ก็เลี้ยงลงไป โอ้ยยอมรับ ทั้งแดดทั้งนี่เนาะ เดือนก่อนๆไปเดือนก่อนๆแดดคักมา ทำเป็น มันเป็นคล้ายๆตะกร้าเนาะสี่เหลี่ยมพื้นผา เลี้ยงไว้บ่อยหินมันไหลไปเนาะ นี่แหละ มื้อนี้ก็พา FC มาดูเนาะให้ข้อของใจ เพิ่นเลี้ยงไว้จังได๋มันคือบ่ไหลไปน้ำน้ำเนาะ ขนาดก้อนมันใหญ่มันยังไหลเลย อันที่เอามานี่แมคโครแม่นบ่ตักมาเอาไว้ให้ อ๋อ คนคือบ่ไหวดอกเนาะปานนี้เนาะต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนำเนาะ นี่เนาะว่าแมคโครก็ตักก็มาว่างไว้ว่างไว้ วันนี้ก็ มาเลี้ยงเนาะ นี่ละ คนมาเลี้ยงนี่ก็ทางบ้าน ใกล้ๆกันหมดละนี่บ้านคอแน่บ้านยังแน่นี่อยู่นี่
พออย่างเดียว
มันคออย่างเดียวบ่นี่คอน้อยคอใหญ่นี่
น้อย
คอน้อยเบิดเลยโอ้ยมีแต่พี่แต่น้อง บาดนี้มาเจอ คันบ่ถามก็บ่รู้จักซั่นดอก นี่แหละครับ ว่าสิมาเป็น ที่กันเซาะกันเซาะเนาะ เป็นฝั่งที่เอาหินมาเลี้ยงเอา ทรายมาลงนี่กว่ามันสิอยู่ได้แนวนี้เนาะต้องใช้ เวลานานเนาะใส่แห้งคน พักเครื่องคนเนาะมา แล้วก็ใส่นี่ละ ขั้นสุดท้ายก็ละเอียดก็นี่ละ แรงคนนี่ละมาเลี้ยงแล้วตอนนี้ สุดยอดครับยกนิ้วโป้งให้เลยวะ สุดยอดขนาด นี่เนาะ FC เนาะ ต้นคามตัวนี้เพิ่นว่า บ่ต่ำกว่า200ปีเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านนี้ อันนี้เนาะ นะครับ โอ้โหจะกิ่งจะการเนาะแต่ก็ ใหญ่ดี บ่ต่ำกว่า200ปีเนาะเพิ่นว่า ตรงริมโขงตรงที่ หาดชมดาวเนาะครับ นี่เนาะ นี่เนาะสีดู นี่ละ นี่นะครับ โอ้ใหญ่ดีเนาะ FC ดูเลยเนาะ ใหญ่มากเลยเนาะ นี่ เนาะ มันก็สองคนโอบนะสองคนสามคนโอบเนาะนี่ ใหญ่ดี
ไม่รู้จัก
<laughs> เพิ่นแซวเนาะเพิ่นแซวว่าถือหวยไปจักเนาะ เนาะถือหวยก็ดีเนาะครับเนาะนี่ ถ่ายเนาะ FC ได้ดูรอบๆต้นเลยเนาะ ต้นใหญ่ดีเนาะ มันอาจจะเป็นสองต้นเนาะ ต้นหนึ่งอาจไปทางนี้เนาะนี่ เนาะ มันเป็นแบบแปลกๆเลย นี่ต้นหนึ่งสิอาจจะเป็นต้นหนึ่งนั่นต้น มันปิดกันอยู่ตรงนี้ นี่ คล้ายๆเลยเนาะ อาจจะเป็นแฝดเนาะ ต้นขามแฝดอันนี้ ใครบ่เคยเห็นก็ ต้นนี้แหละครับ หาดชมดาวเนาะครับเนาะตรงนี้ มันคล้ายๆ ฝาแฝดเลยเนาะเกิดขึ้นมาเนี่ย โอ้ ผมเคยเห็นนี่ต้นขามฝาแฝดเนาะครับ ผู้ใดมาหาชมดาวก็มาดูได้นะครับเด้อ ตรงนี้ละ เนาะ ครับ นี่ครับ ต้นขามฝาแฝดเนาะครับนี่เนาะมันเป็นสองต้นติดกันอยู่ ถ้าเบิ่งบ่ ไปเบิ่งคักๆนี่ก็สิบ่ฮู้เนาะว่ามันเป็น ฝาแฝดเนาะสองต้น เพิ่นว่าบ่ต่ำกว่า200ปีเนาะครับเนาะตรงนี้ ตรงหาดชมดาวนะครับทางลงหาดชมดาวอยู่ตรงนั้นเนาะ ไปมาก็มาดูได้เด้อครับเด้อต้นขามเก่าแก่เนาะ ครับ ก็คลิป การเลียงหินเนาะที่ตามฝั่งน้ำโขงที่ เขาดูว่าของใจว่าเป็นหยังมันจังบ่ไหลบ่ ทรายบ่ไหลไปน้ำโขงเนาะเวลาน้ำโขงมาแรงๆก็บัดนี้ก็ได้พา FC มาดูแล้วเนาะขั้นตอนการทำ แล้วก็ต้องใช้ทั้งแรงคนเนาะทั้งเลียงหินให้มันเป็นระเบียบแล้วก็ใส่ อุปกรณ์เนาะบ่ว่าสิเป็นตะแกรง ผ้าเนาะ ผ้าที่เอามากันทรายไว้ มันไหลไปน้ำมันเนาะผ้านี่ ผ้า ใยสังเคราะห์เนาะ ก็ได้พา FC มาดูจนทั่วแล้วเนาะครับเนาะบัดนี้ก็สิมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เนาะครับ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ FC ได้ดูอีกเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ มาดูการเลียงหินตามลำ ฝั่งโขงนะครับก็สิมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้คลิปหน้าคอยเจอกันใหม่สวัสดีครับ หินมาลงครับ หินมาลง มันกำลังหินมาลงเนาะครับ